ปั๊มไปปั๊มไป
ตำรวจโดนพวกผมไม่โดนรอด
ปีเตอร์กูบอกไปเนี่ยตำรวจโดนด่าแล้วเนี่ยเอาไปคืนเขาหน่อยก็ได้ช่วยๆกันหน่อยช่วยๆกันหน่อย
อ๋อ
ตำรวจโดนด่า
บอกอะไรครับน้าบอกอะไร
คือคืออะไรคืออะไรนะ
ก่อนไม่ก่อนหน้านี้เขาก็เล่นหน้าสอนอพวกผมนะ
อย่าเพิ่งฝั่งเราใครไม่มีแท็กฝั่งเราใครไม่มีแท็กมานี่ดิพี่ได้พี่ได้แท็กเราคือมาสี่
นี่นี่นี่
ผมได้
เอาอะไร
เข้ามุมเลยเข้ามุมเลย
สามห้า
เรียกอะไร
พี่ให้ผมแนะนำอย่าเพิ่งแจกอย่าเพิ่งแจก
อย่าเพิ่งดีกว่า
อย่าเพิ่งแจกอย่าเพิ่งแจก
เอาขึ้นมา
เสียเวลาไม่กลับมาเสียเวลาให้เขาเสียเวลาบ้าง
ผิดแดนเหรอผิดแดนเหรอ
ผิดแดน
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 เบบเบบเหรอเนี่ย
ผิดแดน
ใครเนี่ย
โดนด้วย
เบฟเข้ามุมเลยจ้าเบฟเข้ามุมเข้ามุม
เลย
เข้ามุมเลยผิดแดนเราผิดแดน
ผิดแดน
แป๊บนึง
ผิดแดน
ฮัลโหลพวกเราครับพวกเราพวกเราเข้าพวกเราเข้ามาพวกเราเข้ามาก่อนพวกเราเข้ามามุมนี้ก่อนจะคุยด้วยเอาคุยมุมด้วยมานี่มุมนี้มุมนี้มุมนี้ ของบางเดี๋ยวค่อยรอฝั่งนู้นให้เข้ามาบางแล้วค่อยบางค่อยคุยนะค่อยตะโกนเดียวแต่ที่ผมได้มาผมได้ของแล้วนึงผมได้ของดูไว้สามผมได้ของดูไว้สามและ BC หกที่ผมได้มานะ
แล้วก็แป๊บนึงถามก่อนว่าใคร
ไม่มีนัวต่อ
ไอหัวชมพูอ่ะได้ใครได้ปล้นมันไหม
ไม่มี
ผมไม่รู้
หัวชมพูเลยหัวชมพูอ่ะ
ต้องพี่ต้องถามมันต้องถามมัน
ผมไม่รู้ชัวร์ว่ะเพราะกูแทง
มันมาแล้วน่ะมันมาแล้วน่ะ
กูดูเว้ยมันวิ่งออกมาแทงกูคนแรกเพื่อนโคตรแค้นแน่
เฮ้ยผมไม่รู้จริงๆว่าใคร
ไอ้แต่กูแต่กูแทงแต่ชมพูกูแทงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แต่หลังหลังจากกูไม่มีใครปล้นมาแล้วชัวร์เลย
ทำไมกูมาอยู่นี่อ่ะ
อ้าวผิดแดน
นี่ไปถามเลยนะงั้นอ่ะ ถามเลย
เดี๋ยวเขาไปนอน
ถามเลยถามเลย
เออเออ
ชัวร์เลยชัวร์เลย
คนที่หัวชมพูชื่ออะไรเหรอครับ
ว่างสามโลว่างสอง
คนหัวชมพูอ่ะชัวร์เลยกูแอนิเมชันไป
โอ้ยพูดไหน
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายผู้ชายครับผู้ชาย
ผู้ชายเก่าเหรอ
ไม่รู้จำไม่ได้อะจำชื่อไม่รู้
ชมพูจ๋าครับ
ชมพูหน้าปลาเก๋าเลยชมพูหัวหัวคนเดียวหน้าปลาเก๋า
เออ
คนคนถือมาเชเต้ด้วย
ปลาเก๋า
ปลาเก๋าไม่ได้ถือมา
ไม่ใช่เหรอ
เออไม่คือแบบเห็นเห็นคุกเข่าแล้วก็กลับขึ้นมาฟันก็เลยงงว่า
เออพอดีพอดีผมสลบอะครับเขาปล้นตอนที่เขาสลบแล้วอะ
ตอนนั้นมันประเทศมันหน่วงหรือเปล่า
ไม่ไม่หน่วงครับไม่หน่วงไม่
ไม่ไม่เพราะว่า
ไอเฉินเป็นคนแทง
แอนิเมชันเองเลยใช่ครับเพราะตอนที่เรากำลังจกอยู่อะผมแอนิเมชันที่คอเราเลยอะผมมีแบบว่าก
รณีเนี้ยผมเคยมีกับคาร์เบรอนแล้วครับเขาเขาสภาเขาให้เอาคืนครับเพราะว่ามัน
ไม่ไม่อ๋อผมโดน ไม่รู้ว่าพูดได้เปล่าผมสลบแล้วโดนโดนคนปล้นคืนไปแล้วครับ
ใครไปอะใครเอาแถวดูไว้ไปวะ
ไม่รู้อะ
ดูดิ
ไปแล้ว
ผมได้มา
อยู่กูเปล่า
แท็กแท็กอะไรอะแท็กดูไว้เปล่าดูไว้แต่ดูไว้ผมได้
ไม่รู้ แท็กดูไว้มี
และอะไรอีก
มีเว้ยพี่มันมันมีมัน
ไอ้เป๋าสามเป๋าสาม
มันนัวมันไม่มันนัว
เออมันนัวว่ะ
จริง
เต็มเล็กเลยนะ
ผมโดนแทงหลังไม่รู้เอาไปแค่ของ
มันหน่วงมากเลยผมใช้ เอ ดี ปุ๊บผมปั๊มไม่ได้ แล้วมาปั๊มหายตอนตาย
ไอ้พี่เฉินก่อนนะ
ไม้ภูคือบอส
เอ้ยอันนี้อันนี้นี่ผมอยากผมอยากจะนั่นผมว่านะนะนะเดี๋ยวนะให้นะกระจายฝั่งกูนะครับ
ไม่มี
เออพี่ชาย
เลขสามเลขสาม
ไม้ภูคือบอสไว้น้อง
มันไม่ใช่
แดนนู้นแม่งเขาส่งมาแดนนี้ดิ
ผมไม่ได้ตั้งใจพี่ชาย
แตกแม่งดีใจกันใหญ่
ตอนแรกคุณไม่ได้นะแต่พยายามพยายามตรวจคนมีแท็กกับไม่มี
ผิดแดนนะำรวจผิดแดนตำรวจครับผมผิดแดน
ต
ตำรวจรอผมด้วย
เดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
ตำรวจเอาผมไปด้วย
ค่อยคุยดีกว่า
เอาผมไปด้วยเนี่ยเอาเฟิร์สไปด้ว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 ย
ผมตาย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 
เฮ้ยเอาเฟิร์สไปด้วยเร็วๆเอาเฟิร์สไปด้วย
ผมมาทำความสะอาด
เอาเฟิร์สไปด้วย
คนนี้ด้วยคนนี้ด้วยไม่ใช่ดูไว้คนนี้ไม่ใช่ดูไว้ไม่ใช่ดูไว้
เฮ้ยเอาเฟิร์สไปด้วย
ผิดแดนผิดแดนตำรวจตำรวจตำรวจ
แคทแคท
ตำรวจมาช่วยดิเข้ามาช่วยดิตำรวจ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 เข้ามาช่วยดิเข้ามาช่วยดิตำรวจ
ตำรวจผิดฟังเนี่ย
เฮ้ย
ไปได้ยังไง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยได้ผิดแดนมากูปล้นมาได้แท็กทองด้วยสัตว์
ตำรวจผมผิดฟังนะ
ไม่นี่คือคือไม่ได้ไม่ได้แท็กคืนเหรอเนี่ย
ไม่บางได้อยู่ที่กูมันกูไม่ชัวร์กูก็ไม่หลายคนว่ะ
เฮียเฮียเฮียขอขอพูดอย่างครับเอาแล้วนึง
เอ้าปล่อยลืมแล้ว
บางจำได้ป่าวว่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่
ผมซ่อมไปแล้ว
เอานึง
เอาไปแล้ว
ฟังผมหน่อยฟังผมหน่อยครับฟังผมหน่อยครับขอขอพูดหน่อยเราอะโฟกัสไออย่าลืมนะเรื่องไม่มีแท็กกับมีแท็กอะเราโฟกัสดีๆถ้าสมมติถ้าไม่มีอะเราก็ไม่ต้องเล่นเรา fair play แบบนั้นไปเลยแล้วเฮียผมอยากให้เฮียไปคุยฝั่งเขาหน่อยเพราะเมื่อกี้เพื่อนเพื่อนเราเหมือนเห็นว่ามีคนคุกเข่าแต่อยู่ดีตอนนัวตอนนัวเขาลุกขึ้นมาฟันนี่ลุกเขาอยู่ดีตอนนัวเขาลุกขึ้นมาเล่นต่อเฉยเลย
คือใครอ่ะคือใครอ่ะคือใครอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้แต่ภาพมันเป็นแบบนั้นผมเลย
ไม่คือฟังนะเว้ยตอนเนี้ยเรามีแท็กเท่าไหร่อ่ะมึงต้องแบ่งกันเว้ยเพื่อให้ทุกคนเล่นได้หมดเพราะเผื่อไปด้านสนอแล้วเขาเอาต่อเลยมึงเข้าใจปะ
ก็ต้องปั๊มเพนอ่ะวัดใจปั๊มเพนเลยใครมี
ใช่ไม่งั้นถ้างั้นอ่ะมึงฟังพี่นะเว้ยถ้ามึงน้อยอ่ะไปได้
ปั๊มเลยไม่รอแล้ว
เท่ากับ
ใคร
เท่ากับมีกูคนเดียวอ่ะไม่ได้นะเว้ย
กระจายกระจายแล้วปั๊มเพนกระจายแล้วปั๊มเพน
พี่เฉินครับผมมันมีวิธีนึงมันมี
เออว่าไง
คือถ้าตำรวจอยู่หน้าสอนอใช่ป่ะเขาต้องใช้ลูกซองไว้เพราะเขาทำอะไรกันหน้าสอนอไม่ได้
ปัญหาคือพี่โดนมาแล้วกับตา
แล้ว
ไม่
พี่โดนมาแล้วไงพี่โดนมาแล้ว
ฟัง ขอขอพูดอีกทีครับขอพูดอีกทีฟังผมขอพูดอีกทีครับพี่ไอไอคนไม่มีแท็กอ่ะมันจะต้องคุกเข่าถูกไหมถูกป่ะคนที่ไม่มีไอ้สมมติถ้าพวกเราออกอ่ะเดี๋ยวกระจายแท็กให้หมดผมมีแท็กสี่แท็กเดี๋ยวมาเอาผมสามคน
เออแล้วพี่มี
สามคน
พี่สิบสิบ
แล้วพอเราไปอยู่หน้าสอนอใช่ไหมนี่ไงเดี๋ยวจากตรงนี้นะครับ
กระจาย ก่อนออกกระจายก่อนออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเราไปอยู่หน้าสอนอเราเราตั้งเราตั้งชุดรอเลยแล้วก็ถ้าใครไม่มีอ่ะให้แม่งคุกเข่าแต่ถ้าใครไม่คุกเข่าเราเล่นแม่งเลยเอาแบบนี้นะเอาแบบนี้ไปเลยวัดหน้า
แทงไปก่อนแทงไปก่อนแทงไปก่อนเลยแทงไปก่อนเลย
เดี๋ยวผมให้บังเองเดี๋ยวผมให้บังเอง
ครับใครจะเอาแท็กดูไว้มาฝั่งนี้มาหาผมออกมาหาผมออกมาหาผม
ใครเอาแท็กดูไว้มาหามาหาพี่มาพี่
ได้ยังพี่
ว่าอะไร
เลขสาม
เอาพี่เลขอะไรอีก
ยี่สิบยี่สิบ
แม่งนี่แม่งเอา
แค่ยี่สิบแปดยี่สิบแปด
ไม่ไม่ใช้แท็กอะไรก็ได้ใช่ป่ะ
พอไหม
เอาอะไรแท็กอะไรก็ได้
ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบยี่สิบ
หกสองสามครับ
ได้ยินกูปะเนี่ย
เหมือนเขาก็จะกระจายแท็กเหมือนกันนะ
กระเป๋ายี่สิบ
ใน
สิบสี่ครับแต่แต่ผมไม่มี
ไม่ถอย
ไม่ได้
ไม่เหลือป่ะแบ็กกับสิริไม่ไม่พอ
เอาอะไรนะ
เอ้ยมันไม่เข้า
สิบสี่ครับสิบสี่
ยี่สิบด้วย
เรียกก่อนนะโอ้
สามห้า
ฟังฟังเขากระจายแท็กเหมือนกัน
ยี่สิบยี่สิบ
ปั๊มยารอเลยปั๊มยารอ
เฮ้ยแต่พี่อยากรู้อย่างหนึ่งแล้วมันใช้แท็ก
มีแท็กอะปั๊มยารอเลย
ถามน้าก่อน
มีแท็กก็
ต้องเคลียร์กับพ่อบ้านครับ
ไม่ถามน้าดิถามน้าดิ
มีเพนไหมครับ
ถามน้าดิถามน้าก่อนดิถามน้าก่อน
ไม่เรียกอะไร
ต้องเคลียร์กับพ่อบ้านเลยครับ
ไม่มีแท็ก
แต่น้านั่งเลยแล้วหน้าน้านั่งเลยผมนวดเลยหรือรู้เลย
มีสิริกับแบ็คครับ
ถามใคร
คือ
ผมผมก็ยังไม่มีผมก็ยังไม่มี
คืองี้ผมอยากรู้ว่าคำว่ามีแท็กเนี่ยคือ มีสมมติสมมติตัวผมไม่
มันมีแท็กเกินเหรอ
เอ้ยกูมีพี่มีแท็ก บี ซี สองอัน
จริงๆมันเก็บ
ไม่มีครับ
มันใช้ได้เหรอ
เองด้วย
ใช้ไม่ได้ดิ
เขาบอกต้องมีแท็กตัวเองด้วย
ไม่แต่ผมอยากได้แท็ก บี ซี มาลงที่ผมเลยแล้วพอออกไปผม
ก็เลยอยากรู้ว่าอย่างนี้คือคือเขานับว่าแท็กตัวเองอะคือต้องเป็นแท็กตัวเองเท่านั้นถูกไหม
แรกเลย
ใช่ต้องเป็นแท็กตัวเองใช่
แล้วจะออกคนแรกเลยอะ
ต้องต้องเป็นก่อนที่จะเริ่มตีเนี่ย
งั้นแต่เมื่อกี้ผมเจอคนคนหนึ่งมีแต่แท็กทองอย่างเดียวไม่มีแท็กไม่มีแท็กอย่างนี้ก็นับว่า
เขาโดนปล้นหรือเปล่า
ไอพี่หรือว่าถ้าจะปล้นแท็กทองมันก็ต้องหายหมดอยู่แล้ว
เออก็จริง
คือฟังก่อนนะ
ก็จริงว่ะ
ครับ
แท็กทองคือแท็กพิเศษที่ไม่ได้เกี่ยวกับพวกแท็กที่จำเป็นที่ต้องมีในตัวเข้าใจไหม
อ่า
คือไอ้แท็กไฟเนี่ยคือแท็กเงิน
ค่อยคุยได้ไหม มานี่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 
ใช่ต้องมีแท็กตัวเอง
ไม่งั้นอีกฝ่ายมาเขาไม่ได้แต้มอะไรจากเรา
เดี๋ยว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 คุยต่อเฮียมานี่ก่อนเร็วผมเหลือหนึ่งนาทีผมเหลือหนึ่งนาทีมีใครมีแท็กบีซีบ้างเอามาเลขห้า
ใครมีแท็กดูไว้ปะ
ผมเหลือหนึ่งนาที
ไม่มีไม่มีผม
มีแท็กทองด้วยเอาปะ
ไม่มีเหมือนกัน
แท็กทองด้วยเอาปะ
เลขห้าเลขห้าผมจำไปก่อนรถ
หกหกหกเลขหกเพื่อนเลขหกดูไว้
แท็ก
มีใครมีแท็กดูไว้เหลือปะ
เลขหกนะ
มันนงมันนง
เลขห้าเลข
หมดแล้ววะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
แรกออกแรก
หมดแล้ว
ดูไว้หมดแล้วค่อย
คุกกับเว้นเว้นไว้หน่อยได้ไหม
นะเขาไม่มีแท็กดูไว้ไม่ต้องไม่ต้องเนี่ย
ได้ได้ได้ไม่มีแท็กไม่เป็นไร
ต้องสั่งล่วงหน้า
เดี๋ยวก่อน
หมดไวมาก
ครับนะ
ในคุกเว้นเว้นไว้หน่อยได้ไหม
อ๋อได้ครับได้ได้
เอาเอาเอาแท็กให้เขาหน่อยดีกว่า
ได้ก็เอาลูกพี่ลูกน้องไงเขาเข้ามาแล้วอ่ะ
เด็กผิดแดนเด็กผิดแดน
ไม่แล้วปัญหาคือ
รับผิดชอบ
เขาข่าวให้เราเองนะ
ผิดไงครับตำรวจส่งผิดใช่
ตำรวจรับผิดชอบ
ผมอยู่หน้าสอนอผมก็โดนเขาก็รับน้องผม
ลองขายให้กับ
รับน้องไปแล้ว
เนี่ย
นี่มันเฮี้ยจริง
ไปกระโดดอ่ะ
ได้ได้แปดร้อย
โดนรับน้องหน้าสนอไง
ใช่โดนรับน้องหน้าสอนอเลย
ไม่ไม่ลองลองคุยกับเขาดูหน่อยดีกว่าเจรจากันหน่อยสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะลองคุยกันอ่ะเดี๋ยวลองคุยกันดูเนี่ยเบบเบบก็อ้อนพี่เขาหน่อยเบบก็อ้อนอ้อนพี่เขาหน่อย
ทำไม
อ้อนอ้อน
วันนี้เราดูวุ่นวาย
กงเล็กกงเล็กอ้าวเอาเราคุกเข่า
ไม่ พี่เฉินอยากได้พี่เฉินก็เอาไป
เอาอะไร เราเว็บโวยงอนเหรอยังงอนดี
ไม่ใช่พี่เฉินอยากได้พี่เฉินเอาไปเลย
เบฟมานี่มานี่เดี๋ยวก่อน
พี่รับน้องไอ้ส้มๆไง
มามาเบฟเดี๋ยวก่อน
โอ้รับน้องเฉยเลย
เบฟเดี๋ยวก่อนมามาเบฟมา
อะไรมานี่ดิเข้า
มึงจะกอดไม่กอด
อะไรวะเนี่ยถ้าอยากโดนก็เข้ามา
ไปเลย
มึงอยากโดนมึงก็
อ่ะมาดิก็มึงก็มาดิเอามึงก็มาดิเอาฮะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบพวกเรารวมหน่อยดิ
เอามาเดียวมาเดียวมาเดียว
เท่ากับเมื่อกี้แท็ก บี ซี มีกี่อันวะ
กูต้องถามพี่โทนี่เอาไปกี่อันอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นอ่ะแปลว่าจำนวนคนเล่นเขาอ่ะมีไม่ถึงสิบเว้ย
การตีสมองอาจจะ
จำนวนคนเล่นเรามีเท่าไหร่
ตำรวจโดนด่าแล้ว
สิบกว่า
แต่ผมรีบวิ่งไปเอาแท็ก
จำนวนคนเล่นเรามีเท่าไหร่
ประมาณสิบกว่าสาม
ได้อยู่ปั๊มเพชรปั๊มเพชรปั๊มเพชร
ตำรวจโดนพวกผมไม่โดนรอด
ปีเตอร์มึงบอกไปเนี่ยตำรวจโดนด่าแล้วเนี่ยเอาไปคืนเขาหน่อยก็ได้ช่วยช่วยกันหน่อยช่วยช่วยกันหน่อย
อ๋อ
ตำรวจโดนด่า
น้าบอกเบอร์อะไรครับน้าบอกเบอร์อะไร
คือคืออะไรคืออะไรนะ
ก่อนไม่ก่อนหน้านี้เขาก็เล่นหน้าสอนอพวกผมนะ
เออเข้าใจเข้าใจแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
อันนี้อันนี้ภาพที่ตำรวจไม่ใช่เหรอ
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเฉิน
ครับครับว่าไงครับ
พูดง่ายเลยมึงเจ๋งไหม
ทำไมครับ
มึงใจเปล่า
ทำไมครับว่าไป
เลขสิบเอ็ดแตกดองเอาไปคืนมันดี
อ่าโอเคโอเคโอเคจะไม่ต้องมีปัญหาผมเห็นแก่
ไม่ไม่ไม่แต่แล้วแต่นะอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะตัดสินใจเองนะ
ไม่เอาเห็นแก่นะผมลำบากใจนะจะไม่ต้องลำบากใจ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับ
ไม่เท่าไหร่หรอก
กูไม่เกี่ยวกับเห็นแก่กู
ไม่ทันแล้ว
เอา น้า น้าหนู
คืนแต่กูจะคืนเห็นน้ามาขอไงก็ต้อง
เชื่อแล้วเราขอน้ำบ้างได้ไหมอ่ะ
พี่เดี๋ยวผมรีบวิ่งไปเอาแท็กนะ
เออไปเลย
จ่าพีเตอร์ไปคนเดียวพี่เลยต้องกลับไปพีต้องไปคนเดียวเราไปพร้อมกัน
อันนี้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาเบิกตรงนี้มันอยู่ในรถ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเดี๋ยวว่าเขามีแท็กเปล่า
เดี๋ยวผมเอามาเบิกตรงนี้ แต่มันมีแต่มันมีคนวิ่งฟรีไปด้วยนะพี่มีคนวิ่งฟรีไปด้วยนะพี่ไม่เช็คกันเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
แก๊งเราใครไม่มีแท็ก
เราอยู่นี่ได้ไม่นานหรอกตำรวจเขายังเยอะเยอะเก็บ
เจนเจนไม่คุก
ปีเตอร์มีในรถไหม
มีมีมี
ขอหน่อยของเราอยู่ที่เฮียเกียร์หมดแล้วหนึ่งสามศูนย์
เฮ้ย
ปั๊มเพนด้วย
โอเค
ขึ้นมาคนนึงขึ้นมาคนนึง
เฮ้ยแบ็คด้วย
จะตีกูทำไมล่ะ
พี่โทษพี่
เพื่อ
พี่วาร์ปมาเมื่อกี้
นั่นแหละ
เกียร์ล้วง เสียระวังการ์ด
โอ้โหมึง โอ้โหเฉิน
ขึ้นรถมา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 
ชมพูมายังชมพู
เดี๋ยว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 ไอ้เฉินเหรอ
เออ
ไอ้เฉินรูดไปไอ้เฉินรูดไป
โรงพยาบาลนะเจอโรงพยาบาลนะ
เช็คเจนยังอ่ะเช็คเจนยัง
ยังยังไม่รู้พี่ เจนอยู่ไหนอะ
เช็คเจนยังเช็คเจนยัง
กูเอากูเอาไอ้หลอมาหมดแล้วไม่เหลือคุ้มโคตร
งั้นโรงพยาบาลนะ
เพิ่งอย่าเพิ่งเพื่อนเพื่อนปีเตอร์เอาเพื่อนก่อน
งั้นงั้นปั๊มเลยงั้นปั๊มเลยงั้นปั๊มเลยงั้นปั๊มงั้นปั๊ม
เราขึ้นรถอยู่อ่ะพี่มันตกได้นะเว้ยเพราะรถพี่
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
ล็อกไม่ทันไอ้เหี้ย
เฮ้ยปีเตอร์ปีเตอร์ไปไปหน้าสอนอให้พี่หน่อยเร็ว
ครับพี่
เอาแท็กบีซีไปเก็บคันนี้ของใครแท็กบีซีเก็บหมดเลย
ไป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 หน้าสอนอไปหน้าสอนอก่อน
ลมใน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 
พี่หลง
ลมในลมในลมใน เมื่อกี้ดูเขาเหมือนเขาตั้งใจชน ไม่มีใครแล้ว มีเพิ่งวิ่งชุดหลังไปปะ
ไม่มันมีคนชื่อเฟิร์สฟาสไปไปไป หาหา
น่าจะไม่ออกหรือเปล่า
ไม่จับคนสลบอ่ะ
เนี่ยมารับไปแล้วมั้งเขาน่าจะมารับไปแล้วเมื่อกี้
ไปดิดักแทงหน้าสอนอเลยดักแทงหน้าสอนอเลย
เขารับไปแล้วนะเมื่อกี้
เออไม่เป็นไรวนวนวนกลับไปหาเพื่อน ไปไปไปวนกลับไปหาเพื่อน
น่าจะไม่ไฟแล้วไม่ต้องไปโรงพยาบาล
กระทืบแม่งไปเลยเหี้ย
เออพารถหน่อยพาไปพารถหน่อย
น่าจะไม่ไฟแล้วก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้วเชื่อผมไปแอบไป
ไม่ไปแล้ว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 
พาไปโรงพยาบาล
ไปซื้อไปซื้อ
เกียร์เกียร์เกียร์เปล่าเลย
เดี๋ยววิ่งไปไหน ไปเอารถใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
ไม่โทษครับ
ชนเขาดิ
เขายังอยู่บนรถป่ะ
ไม่เหลือทรงเลยพี่
โทษทีโทษทีโทษที
ไม่เป็นไรพี่
เฮ้ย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 
<laughs>
เบบอย่าจุ่มอย่าจุ่ม ไป
อันนี้เขาจุ่มแล้วคือต้องจับแล้วนะ นี่เขาจุ่มไปแล้วอ่ะ
มันหน่วงหรือเปล่าคุณตำรวจ ใช่เนี่ยเห็นปะ
ปีเตอร์อย่า ขึ้นรถแล้วไป
อะไรปีเตอร์
หายปะเรื่องหายปะ
เอ้ย ฟังนะ